เอาละสวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งเกม Bloons td ภาค หก ครับผม ขออภัยเลยไม่ได้ทำมานานมากเลย เวลาไม่ค่อยมีจริงๆ ต้องขออภัยงั้นวันนี้เรากลับมาละ เพราะฉะนั้นเราเปิดกล่องขึ้นมาแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะมี challenge แบบไหนรอเรากันอยู่นะ อ่าได้ Banana Farmer ก็ถือว่าเป็น power ที่ค่อนข้างดี Do it only ว้าว ถ้าเล่น Do it only แล้วก็ให้ฮีโร่หนึ่งตัว แล้วก็ให้ Banana Farm กับ Village เหรอ ถ้าเป็นฮีโร่ที่ไว้ใช้กับ Druid โดยเฉพาะก็จะต้องเป็นเจ้าโอบินนั่นเอง
The spirits of the mountain awaken.
เอามาดู โอบินเนี่ยมันจะ buff ให้กับ Druid ด้วยกันเองได้ เพราะฉะนั้นก็ลุยเลย ทีมนี้สิ่งที่ขาดที่สุดเท่าที่เห็นได้แบบว่าชัดเจนมากๆเลยนะ นั่นก็คือการมองเห็นพรางตัวครับ ข้อนี้เราต้องเราต้องเพิ่มเติมขึ้นมาแก้ไข แต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องยากอยู่แล้วอ่าผมถือว่าเอ้ยเจ้านี่ไว้ให้หน้าที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็ไม่เลวนะ เออ ไว้ตรงนี้ดีกว่าไปะหนึ่งตัวตั้ง strong แล้วก็สตาร์ทเลย โจมตีได้เป็นอย่างดี เรื่องการโจมตีตัวเหล็กฮีโร่คนนี้ตีได้อยู่แล้ว แต่เรื่องการโจมตีพรางตัวเป็นสิ่งที่ขาด แล้วก็การโจมตีสีม่วง แต่การโจมตีสีม่วงนั้นฮีโร่ตัวนี้มันตีไม่เป็น แต่ดูวิดธรรมดาสามารถตีได้ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเสริมดูวิดธรรมดามาไว้สักตัวหนึ่ง ให้มันอยู่ในระยะของฮีโร่ แต่ว่าไม่ต้องกลัวฮีโร่เดี๋ยวระยะเขาก็สามารถเพิ่มขึ้นได้จากการใช้เจ้าวิลเลจเนี่ยไป buff ถือว่าดีนะ ผมไว้ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าไว้ตรงนี้ดี ไว้ตรงนี้ก็ได้ก็ได้ ไว้ตรงนี้ได้ ผมวางไปก่อน ผมไม่แน่ใจว่า Banana Farm ในตอนนี้ผมจำเป็นที่จะต้องซื้อหรือเปล่า ใจจริงก็ไม่อยากใช้ อีกใจหนึ่งก็ไม่ได้ ผมก็ไม่ได้เล่นมานาน ผมก็คิดถึง Banana Farm จำนวนมากเหมือนกัน แต่ถ้ามากไปมันก็เกินความจำเป็น อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆในหลายๆเรื่องนะ ซึ่งมันเป็นการตัดสินใจละว่าจะซื้อวิลเลจหรือซื้อ Banana Farm อ่ะ ผมขออนุญาตตัวเองซื้อ Banana Farm แต่ด่านนี้ผมขอซื้อไม่เยอะเท่าไหร่นะ โอเค มาซื้อมาก่อนหนึ่งต้น แผนของผมคือการซื้อ Banana Farm สาย tier ล่างแล้วกัน อืม ศูนย์สอง ศูนย์สองสี่ ก็พอ ศูนย์สองสาม ยังพอเลย อืม เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดจะไปในรูปแบบนั้น เราจะต้องเน้นจำนวนของ Banana Farm ในช่วงต้นเกมก่อน เราจะยังไม่เน้นเรื่องของการอัปเกรด เพราะว่าถ้าเราไม่ได้คิดจะมีสายบนด้วยเลยอ่ะ ผมว่าเน้นจำนวนก่อน น่าจะเป็น option ที่ไม่เร็ว แล้วการต่อสู้กับตัวหนามในด่าน ในตัวแรกที่มันมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้เป็นการกด skill ของฮีโร่ฆ่าเอา มันก็จะได้แบบยื้อเวลา ให้เราไม่ต้องไปลงทุนกับอย่างอื่น แต่ถ้าเจอตัวหนามตัวแรกเสร็จอะสิ่งที่ผมต้องทำเลยคือรีบสร้างวิลเลจและอัพให้กลายเป็น มองเห็นพรางตัวให้ได้ เดี๋ยวพอมันเอาตัวจำนวนเยอะมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะไม่ไหว ถ้าเราเอาแต่หวังพึ่ง skill แล้วก็หลังๆเราจะเราจะจุก <coughs> ขออภัยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกเพราะว่าคอตอนนี้เริ่มไม่ดี ผมไม่ชอบตัวเองหลายๆอย่างเลย อ้าววางไปเก็บเงิน <coughs> น่าจะได้แล้วล่ะ มีสักสี่ตัวก่อนกำลังดีนะ Banana Farm มีสี่เริ่มจากสี่เลย หลังจากสี่แล้วเราก็ค่อย อัปเกรดขึ้นมา อ่ะโอเค ได้มาแล้วสี่ถ้าจะอัพเดี๋ยวอัพล่างก่อน สองพันเก้า แพงนะอืม แต่ก็ อะไรที่มันต้องทำมันก็ต้องทำอะครับ การเงินดีชีวิตจะสวยเนี่ยไอ้เจ้าหนาม ไอ้เจ้าตัวแรกเนี่ยต้องเจอหนามของเราอืมเราได้ละหนึ่งตัวและหลังที่ผมคุยกันแล้วหลังจากที่เจอตัวแรกเนี่ย เนี่ยไอ้ตัวสีม่วงอ่ะผมเลยต้องมีเจ้าดูอิดตัวนี้ไง คอยโจมตีสีม่วงให้เพราะว่าฮีโร่ตีด้วยตัวเองไม่เป็นครับ ผมอัพอีกดีกว่าผมแบบลอง เขาเรียกว่าอะไรอะ ท้าทายอำนาจตัวหนามดีกว่าไอ้ตัวพรางตัวดีกว่าแล้วใช้หนามฆ่าเอา เล่นมันแบบนี้นี่แหละ เล่นแบบไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอะ <laughs> ด่านตัวเหล็กเรามีฮีโร่อยู่ก็ไม่กลัว แต่หลังจากด่านเนี่ยใกล้แล้วเดี๋ยวพรางตัวมันจะมาผมว่านะผมผมผมขออภัย ผมเปลี่ยนใจผมกลัว ผมกลัว สองพัน โอเคมันยังไม่มา <laughs> มันยังไม่มาเราน่าจะซื้อได้แบบว่าพอดีพอดีแหละอ่ะซื้อไปก่อน โอเคหลังจากนี้เราก็สามารถที่จะอัปเกรด Banana Farm ให้กลายเป็น tier สาม กดไหมกดก็ได้ หนาม ไงพังตัวมาแล้วแต่ว่าทุกคนตีเป็นแล้วก็เลยไม่กลัว โอเคการโจมตี ถือว่า โอเคนะ ไม่ได้ติดขัดอะไรการป้องกันอ่ะจะสังเกตว่าผมไม่ได้ป้องกันเยอะเลย ผมแค่วางแค่ฮีโร่หนึ่งตัวแล้วก็ดูวิด tier ศูนย์ธรรมดาหนึ่งตัว มันสามารถป้องกันได้เพราะว่าด่านเนี้ยจุดตำแหน่งการวิ่ง ต่างๆอ่ะมันมันไม่ได้แบบว่าวุ่นวายอะไรขนาดนั้น และถ้าผมอยากจะแก้เพิ่มเติมการป้องกันผมเหมาะสมที่จะอัพ เจ้านี้ให้กลายเป็น Hard Thorn แล้วก็จริงๆอยากได้เป็นช็อตนะ แต่ผมมองอีกมุมหนึ่งผมไม่เอาดีกว่า เพราะผมจะใช้ประโยชน์จากวิลเลจที่อยู่ใกล้ๆอันนี้ครับ ผมจะเล่นเจ้านี่ให้กลายเป็นสายกลางที่คู่กับล่าง โดยมี โดยมีวิลเลจสายกลางคอยช่วย buff ด้วย น่าจะน่าจะเป็น option ที่ ที่ดี น่าจะเป็น option combo ที่ดี อืม โอเค ผมอัพแบบนี้ไปก่อน เพราะว่าอีกไม่นานมันจะสี่สิบละ Banana Farm ผมอาจจะ มีแค่นี้ก็ได้ เออ มีแค่สี่ต้น แต่ก็ไม่แน่นะ ใจผมมันอาจจะแบบว่า อยากจะงอกพวกมันเพิ่มขึ้นมา ก็เป็นได้เหมือนกัน วันนี้เดี๋ยวผมเพิ่มให้ตีเร็วไว้ก่อนเลยแล้วกัน แอบกังวลด่านต่อไป เพราะไม่แน่ใจว่า <laughs> แค่เนี้ยมันจะฆ่าได้หรือเปล่าเอาพูดตามตรง เพราะฉะนั้นเก็บ skill หนามเอาไว้ใช้ อุ้ยมันยังไม่มา โอเค วางไว้ตำแหน่งค่อนข้างค่อนข้างดี น่าจะไม่มีปัญหาครับ อืม เพราะว่าดูสายหนามจับนี่มันก็ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ เฮ้ย อัพแล้วระยะเป็นแบบนี้เหรอเนี่ย อือหือพอได้ดูอิดคนนี้นั่นมาทีนี่วงตีนี่กว้างมาก ผมไม่รู้ว่ามันจะส่งผลต่อ tier ห้า Spirit of the Forest ด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าอยากให้โหดผมอัพอันนี้เอาไว้ก่อนเลยก็จะช่วยเหลือการป้องกันโดยรวมได้ดีมาก คราวนี้ดูอิดคนนี้สามารถตีได้ครบทุกรูปแบบแล้ว เราไม่ต้องกังวลอะไรสักเท่าไหร่ ตอนนี้เรามีสอง option เก็บเงินซื้อ tier ห้ากับ ซื้อ Banana Farm เพิ่ม หรืออัปเกรด Banana Farm ผมว่านะ เราไม่อยากให้ Banana Farm เนี่ยมาเป็นตัวทำลายความเด่นของดูอิดในด่านนี้ เดี๋ยวผมจะอัปเกรดเขาให้กลายเป็น tier ห้าไปเลยละกัน แล้วก็ถ้าได้เจ้านี่ tier ห้ามาปุ๊บนะ การป้องกันมันแบบมันจะสบายขึ้นมาก ด่านนี้ผมอาจจะใช้ combo tier ห้าของดูอิดให้ครบเลย กับการเงินประมาณนี้ กับการความแข็งแกร่งของแต่ละตัวมันทำได้ครับทำได้แน่ๆ ส่วนเจ้านี่ถ้าได้ Up Spirit of the Forest ปั๊บ การป้องกันของเราจะเข้าขั้นแบบสบายสบายสุดขีด สุดขีดเลย แต่ ผมจะอธิบายยังไงดีเราสบายตอนนี้ไปก็ไม่มีประโยชน์ป่ะ อ่ะ tier ห้าไว้ก่อน มันยังมันยังอยู่ได้ มันยังอยู่ได้ ศัตรูมันยังไม่ได้สร้างปัญหาให้กับเราจนเรารู้สึกว่าเราควรที่จะต้อง เสริมการป้องกันอ่ะ มันยังไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นผมว่าผมผมไปการเงินเพิ่มเติมดีกว่า อืม จริงอยู่ว่าเรือบินอาจจะเป็นแบบปัญหาเล็กน้อยอ่ะแต่มันก็ไม่น่าจะทำให้ผมรู้สึกกังวลและก็นี่ครับเราได้ความสามารถของฮีโร่เพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวเราจะนาเนียไว้ข้างหน้าไว้ป้องกันเจ้าพวกตัวเรือบินต่างๆ เข้าไป สวยงาม แต่เจ้านี่ปรับเป็น strong ได้แล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรละ เข้านาเนีย เข้านาเนียเข้านาเนีย ได้เงินครับ เนี่ยพอปรับเป็น strong แล้วเป็นไงปรับเป็น first หนามมันจะจับไปที่ตัวที่อยู่หน้าสุด ผมเปลี่ยนนิดนึงผมเปลี่ยนตำแหน่งของหนามมาไว้ตรงนี้แทน ของนาเนียไว้ตรงนั้นแทนอ่าโอเค ทีนี้เขากลายเป็น tier สี่กันหมดละผมว่าเราน่าจะทำการอัปเกรดปรับพัฒนา จากดูอิตให้กลายเป็น tier ห้าได้ละ การเงินจะดีขึ้นมากเลยโอ้แปลว่ามันใกล้เต็มแล้วที่มันไม่กินเนี่ยเพราะว่ามันใกล้เต็ม อืม มันใกล้เต็มมันเข้าได้อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นมันก็เลยไม่สามารถที่จะกินโมแอปได้ หลายคนอาจจะไม่รู้แต่น่าจะรู้กันแหละไอเสาอันเนี้ยมันเป็นเสาที่ทำให้ลูกโป่งที่มาอยู่ใกล้ๆอ่ะเคลื่อนที่ช้าลง อืมซึ่งดูอิตคนเนี้ยมันจะคอยแบบปล่อยสุ่มมาเรื่อยๆแล้วแต่เขาอ่ะว่าเขาอยากจะวางไว้ตรงไหนอ่ะ อือหือ ถ้าสังเกตว่าถ้าเรือบินเข้าใกล้มันก็จะช้าๆหนืดๆนิดๆอ่า โอเค เอาละ เดี๋ยวห้ามาละ แล้วดูหนามสิ กระจัดกระจายกันอย่าง เต็มที่นะแค่นี้นี่การป้องกันของเราก็เข้าขั้นไปอีกระดับหนึ่งแล้วอะทันทีตั้งแต่ตอนนี้แล้วอะ ผมสามารถป้องกันได้ยาวมากการการมีแค่นี้ผมป้องกันได้ยาวมากผมสามารถซื้อบานาน่าฟาร์ม ได้จนด่านเก้าสิบเลยด้วยซ้ำลองไหม ผมลองจะไปคู่กันกับดูอิตัวเนี้ย แล้วผมจะตอนนี้ผมจะไม่ทำอะไรเลยผมจะเอาแต่อัปเกรด banana farm ซื้อ banana farm เล่นๆ เพราะผมจะลองเชื่อมั่น หนึ่งในตัวที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้ครับนั่นคือ ดูอิตคนนี้ ดูอิตสายกลาง tier ห้า คนนี้ผมชอบมาก เนื่องด้วยพลังการป้องกันที่โหดจริง โหดจริง ผมไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะครับให้เขาแสดงพลังให้ทุกคนเห็นก็พอแล้ว แล้วตอนนี้ผมก็วาง banana farm เล่นๆเพราะมันว่างไง เพราะมันว่างครับก็เลยนี่เลย เพิ่มเงินเพิ่มพลังชีวิตเอาให้เต็มที่ คือไอ้เจ้าดูอิดสายกลาง tier ห้าเนี่ยมันไม่ใช่ตัวที่โจมตีได้เก่งที่สุดนะ แต่สำหรับผมอ่ะการ ความครบเครื่องของเขาอ่ะมันมันครบจริง ป้องกันดีไหมดีมากตีได้ครบทุกรูปแบบหรือเปล่าได้ต้องเป็น tier ห้าด้วยแล้วก็จะตีได้ แล้ว มันให้เงินก็ได้มันจะครบไปถึงไหน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความสามารถของเขาเนี่ย มันจะมาทางสายผมสุดๆเลย ผมมาชอบตัวที่ตีได้ครบทุกรูปแบบครับ นั่นก็คืออย่างบัคคเนียหรือว่าเนี่ยไอ้เจ้าเนี่ย ชัดเจน ชัดเจนเรื่องการตีได้ครบทุกรูปแบบและให้ตังค์ได้ sniper จะสังเกตว่าผมอาจจะชอบเล่นตัวประมาณนั้นแหละ ตีได้ครบทุกรูปแบบ สามารถให้เงินได้แบกได้โอ้โหครบถ้วน ฮึบ โอ้โหเราชนะ challenge แบบธรรมดาละเราจะไปต่อให้ได้ถึงด่านหนึ่งร้อยเชื่อเถอะเราใช้เวลาไม่นานหรอก เพราะว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเล่นตัวที่เขาสามารถทำลายศัตรูได้ไวอ่ะมันจะเกิดการจบด่านที่ไว แล้วถ้าเราจบด่านไวอ่ะแป๊บเดียวก็ไปแล้วครับแป๊บเดียวก็แปดสิบแล้ว อืม เนี่ยผมพูดเลยมันมันผ่านด่านไวมากเพราะศัตรูที่เพิ่งเข้ามาอย่างเป็นเรือบินอย่างเงี้ยอยู่มาถึงตรงนี้เขาก็ตายแล้ว ยิ่งเป็นลูกโป่งธรรมดานี่คือพังตั้งแต่แบบแรกๆเลยไม่มีทางที่จะได้ขยับ อืม อย่างเงี้ยแหละ ผมถึงได้บอกว่าคนเดียวอ่ะมันเอาอยู่นะอย่าดูถูกเขานะคนเดียวเขาเอาอยู่จริงๆนะ แต่จะเอาอยู่ได้ยันแบบว่าด่านร้อยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ ถ้าอยากรู้ก็ต้องรอดูครับว่าเขาจะเดี๋ยวๆถึงไหมแต่ถ้าเดี๋ยวๆไม่ถึง tier ห้าของดูอิดทุกตัวเก่งหมด เก่งหมดเลยขึ้นอยู่กับว่าเราแบบ จะเล่นเขาออกมายังไง ถ้าผมจะเล่นนะผมจะเล่นดูอิดอีกตัวหนึ่งตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสร้างสแปมจำนวนดูอิดเอาไว้ตรงนี้ด้วย ผมใช้คำว่าสแปมเลยอะ เงินเยอะ ผมซื้อแบบปรดเดียว tier ห้าได้เลย <laughs> ลุยเลยไหมล่ะ ผมว่าถ้าคนเดียวมันก็มันก็มันก็ได้แหละแต่ว่าการที่เราแบบมีคนแข็งแกร่งอีกคนหนึ่งไปเลยอ่ะ มันก็น่าจะ สร้างความมั่นใจในทีมได้ ผมเช็คก่อนว่า วิเลจเนี่ยมันถึงตรงไหนบ้าง ทีมนี้ผมพูดเลยไปได้ไกลมากๆ แต่ถ้าไม่อยากให้โกงเกินไปอ่ะ เฮ้ยแต่มันก็ควรทำให้สมบูรณ์แบบนะ มันไม่ได้โกงแต่มันสมบูรณ์แบบ ล้อมันไว้ ตัวนี้พวกนี้จะไม่ได้แบบว่าเป็นตัวเน้นโจมตีขนาดนั้น แต่จะเป็นตัวเสริม buff เสริมมากกว่า ได้อยู่ เฮ้ยแต่มันไม่ถึงแมว ไว้ตรงนี้ก็ได้ เป็นแค่ตัว buff เสริม ด่านแปดสิบแล้วเหรอ ไม่น่ามีปัญหาครับ โอ้ยผมพลาดเรื่องนี้จริงๆ เมื่อใดก็ตามที่เรามีดูวิดสายบน tier ห้าแล้วเนี่ย มันจะเกิดปัญหานี้ครับ มันจะเกิดปัญหาศัตรูโดนผลักกลับและมาไม่ได้ครับ ข้อนี้ถือว่าหนักหน่วงนะ ถือว่าหนักหน่วงนะ มันพังยากครับ ปัดขายมันทิ้งเลยนี่ กลายเป็นว่าเราฆ่าศัตรูได้ช้า เพราะว่าคนที่ทำหน้าที่โจมตีอ่ะ มัน มันไม่ได้ตี เดี๋ยวเจ้านี่เป็น tier ห้าดีกว่า อ่ะ tier ห้า แล้วก็จะคู่กับบนไหม จะได้มีช็อต ก็ได้ก็ได้ ส่วนพวกนี้จบแค่ tier สี่ มีช็อตเสริมเข้าไปด้วย การที่เรามีช็อตและเรามีการโจมตีครบทุกรูปแบบเนี่ย มันเป็น combo ที่ค่อนข้าง ค่อนข้างดีนะ เพราะว่าการช็อตมันก็จะ มันก็จะตีได้ครบทุกอย่างด้วย เมื่อกี้ผมเห็นจุดหนึ่งที่มันอาจ มันนิดเดียวจริงๆอ่ะ มันนิดเดียวจริงๆ แต่ว่ามัน มันไม่ได้ก็คือไม่ได้อ่ะ เฮ้ย ตรงนี้พอได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเราอัพสายอ่ะ ให้เขา โอ้ ตรงนี้คูณห้า ไม่ได้ไม่ได้ ต้องให้เออ ปึ๊บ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  โอเค ถึง ไม่ถึง เสียดาย มันไม่ถึง มันเหมือนจะถึง แต่มันไม่ถึง ช่างมัน วางจุดอื่นก็ได้ ขอแค่ buff ตัว tier ห้าให้กลายเป็นคูณห้าให้ได้ก็พอ จะเกินไปบ้างก็ไม่เป็นไร นี่สี่อยู่ ตรงโซนเนี้ยห้า ตัวนี้สาม เพราะว่าไม่ได้รับ buff ของหลายๆตัว งั้นถ้าเราเสริมสักตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ ตรงนี้ดี เออ ตรงนี้ดี แหลมมาก น่าจะ น่าจะครบแล้วแหละ อืม โอเค คูณห้ากันหมดแล้ว ที่เหลือดูพลังการทำลายครับ พลังทำลายล้างของทีมนี้ครับ ผมมั่นใจว่าไปได้ไกล มั่นใจมาก มีวิเลจคอยเสริมให้อีกอย่างหนึ่งด้วย กลับไปครับ อย่าคิดวิ่งมาหาครับ ผลักกลับไป เดี๋ยวพอไปช่วงหลังๆแล้ว จะยิ่งสนุกสนาน การผลักกลับแล้วก็โดนลุมฟาดลุมตีแล้วเจอหนามอย่างเงี้ย มันจะทำให้ศัตรูติดอยู่ในลูปนรกที่ไม่สามารถที่จะหนีเราไปได้ ดี ดี ที นี่แป๊บเดียวพังครับ ต้องขอบคุณวิลเลจนะ แล้วก็ขอบคุณบางตัวของเราที่เขาสามารถตีได้ครบทุกอย่างอยู่แล้ว นี่แน่ พายุ พายุพิฆาต พายุโดนช็อตโดนตี แข็งแกร่งจริง แล้วถ้าไม่ไหวเราสามารถใช้ Village buff ได้ ผมอัพมาละ Village buff ความเร็วในการโจมตีเท่าหนึ่ง เท่าหนึ่งนี่คือโหดมากเลยนะ ถ้าเป็น tier ห้าจะเป็นเท่าหนึ่ง แต่ว่าถ้าเป็น Village tier สี่มันจะเพิ่มแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันให้ความแตกต่างที่สูงมาก ผม happy สุดๆ ตอนนี้เรื่องเงินเอาตรงๆตัวผมไม่ได้ต้องการละ ผมปล่อยได้ แต่ถ้าจะให้ผมสแปมสร้างอะ ดูอีกสักตัวหนึ่งผมก็จะสร้างสายเนี่ยแหละ สายล่างเนี่ยแหละ เป็นตัวที่โจมตีแล้วเถื่อนดี ผมชอบ ตัวพายุมีแค่คนเดียวก็พอ มีแค่ tier ห้าคนเดียวอ่ะ เหลือแหล่สุดๆ แล้วก็ดูอิดสายกลางมีแค่ตัวเดียวก็เป็นเป็น tier ห้าด้วยนะ เหลือแหล่สุดๆเหมือนกัน เราสามารถสแปมสายล่างได้เลย ตามปกติจะไม่สามารถใช้สายล่างได้ดี แต่ว่าถ้ามีวิลเลจอยู่ด้วย มันจะเป็น option ที่โอเคขึ้นมาทันทีเลย ทำให้มองเห็นพังตัวได้ ข้อนี้สำคัญก่อนนะ แล้วก็เราชอบไปคู่กับสายบนอยู่แล้ว เขาก็จะตีเหล็กเป็นด้วยตัวเองอยู่แล้วแหละ ตามปกติ แต่ประเด็นนะผมอยากให้สายฟ้าช็อตอ่ะมันมา เพราะมันจะได้ช่วยกันต่อช่วยกันทำ damage แบบโดยรวม แต่จริงๆแล้วถ้าจะเอาโหดนะ ล่างคู่กับกลาง จะเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แต่นี่ผมแค่อยากได้ช็อตเท่านั้นแหละ ผมชอบเห็นแบบช็อตจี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 แค่นั้นเอง มันจะได้แบบรู้สึกว่าดูอิดมันมีอะไรอ่ะแต่จริงๆมันมีอะไรอยู่แล้วแหละ เขาเก่ง buff ครับ ความเร็วเพิ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แป๊บเดียวจะพังแล้วเนี่ย โอ้โห ยับยุยี่และพังอย่างเร็ว รางวัลได้เป็น Insta Monkey Engineer Monkey ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะ เออ การป้องกันต่างๆนี่คือโหดมาก ใช้ ใช้ได้ดี เข้าขั้นสุดๆ ช็อตเข้าไปผลักกลับไป ผลักกลับไป อย่าหวังว่าคุณจะได้เดินมาเลยครับ อย่าหวังแม้แต่นิดเดียว อืม ประมาณนี้แหละ ตามปกติแล้วเวลาเราเล่นด่านอะไรก็ตาม ถ้าเป็นไปได้เล่นถึงด่านหนึ่งร้อยก็ถือว่าพอแล้ว เราเก็บ Insta Monkey เอาไว้ เผื่อไว้ใช้ใน ด่านที่เราไม่ไหว Insta Monkey คืออะไร เวลาเราได้รางวัลมาแล้วเนี่ย แต่ต้องเป็นด่านที่เราเล่นตัวพวกนั้นได้นะ เนี่ย ไอ้พวกนี้คือ Insta Monkey ผมสามารถหยิบพวกลิงพวกนี้มาใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ ถ้าเล่นกันบ่อยๆอ่ะ แล้วเราลืมดูตรงนี้ ดูไว้นะ บางทีเราเจอของที่มันใช้ได้ อย่างเช่นเนี้ย ผมมีดูอิต tier ศูนย์ สิบสี่ตัว ผมสามารถหยิบมาลงได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียตังค์ เพราะฉะนั้นบางทีอ่ะเรามีแบบตัว tier สูงๆ เรามีตัว tier สูงๆอย่างเงี้ย tier สี่อย่างเงี้ย ผมหยิบลงมาลงอ่ะ ก็คือได้เลย อืม มันเอาไว้ใช้ในด่านที่ลำบาก แต่ค่อนข้างหายากนะด่านที่ลำบากเอาไว้ใช้กับด่านเวลาสู้บอสหรืออะไรอย่างเงี้ยใช้แบบนี้ได้ Banana Farm จะเป็นอะไรที่ดีมากการที่เรามี Banana Farm ด่านศูนย์กับ Banana Farm ด่านสิบอะ ถ้าเรามี <laughs> ด่านศูนย์ก็คือเกมยังไม่เริ่มอะด่านหนึ่งเรามีเลยอะ มันให้เงินได้เยอะมากเลยครับอย่าดูถูก Banana Farm การให้เงินในแต่ละด่านของมันมัน มันจะช่วยอะไรเราได้เยอะมาก ใช้ใช้มันสักนิดนึง มีให้ใช้ก็คือใช้ถ้าสังเกตดีๆผมจะชอบเก็บ Banana Farm ครับ นี่เอาไว้ใช้ด่านบอสถ้าเจอด่านบอสที่แบบผมรู้สึกว่า ไม่ไหวสุดจะเคลียร์ผมก็หยิบมาใช้สักหน่อยประมาณนี้แหละอืม น่าจะพอแล้วมั้งด่านร้อยแปดเวลาประมาณนี้กำลังดีมาพอละ ไปแบบไวๆเลยนะวันนี้ ก็น่าจะเพียงพอกันกับการป้องกันในครั้งนี้นะดูวิดเป็นตัวเป็นอีกหนึ่งตัวของเกมนี้ที่เก่งมากถ้าเราเข้าใจเขาเราพึ่งเขาอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าเขา มีข้อเสียที่ เราอาจจะไม่รู้นั่นคือเขาตีพังตัวไม่เป็นและก็เขาจะไม่สามารถตีตัวเหล็กได้ถ้าเราไม่อัพสายบน แต่ทุกอย่างมันสามารถแก้ไขได้ครับโดยการมีเจ้าวิเลจคอยเสริมอยู่ถ้ามีวิเลจปุ๊บทุกอย่างจบทุกคนสามารถ ตีได้ทุกอย่างเลยไม่ต้องกังวลว่ามันจะมีเหล็กไหมมันจะเป็นพรางตัวหรือเปล่า ประมาณนั้นนั่นเองแหละครับโอเคครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้ก็น่าจะต้องเพียงพอเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้กันอย่าลืมจะกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองส่วนการเล่นในครั้งนี้ผมมันซ่านี่ก็ต้องขอขอบคุณในการรับชมมากๆเลยนะครับแล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม